สวัสดีครับผมท็อปธนภาคนะครับนักข่าวภาคสนามของ The Standard นะครับขณะนี้ครับผมอยู่ที่เขตเลือกตั้งหน่วยที่ สามสิบสาม นะครับก็เป็นแขวงจอมพลนะครับซึ่งเป็นเขตเลือกตั้งที่คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะครับหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยนะครับกำลังจะเดินทางนะครับมาทำการใช้สิทธิ์ของตัวเองครับในการเลือกตั้งในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับซึ่งก็เป็นวันอาทิตย์นะครับผมซึ่งขณะนี้ครับเราก็ได้รับการรายงานนะครับว่ารถของคุณหญิงนะครับกำลังทำการยูเทิร์นอยู่ครับและเดี๋ยวก็จะทำการเข้ามาครับที่บริเวณเต็นท์ของธนาคารไทยพาณิชย์ครับผมของสาขาลาดพร้าวซอยสิบนะครับจากที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับเราก็เห็นว่านะครับเรามีคนนะครับต่อคิวมาพร้อมที่จะเลือกตั้งอยู่ตลอดเวลานะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะครับ ครับจากที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับเรากำลังได้รับข่าวว่าคุณหญิงครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับตอนนี้นะครับภาพที่ทุกท่านเห็นนะครับเราเห็นประชาชนครับทุกช่วงวัยทุกช่วงอายุนะครับได้ทำการมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งของตัวเองครับไม่ว่าจะเป็นสูงวัยหรือว่าจะเป็นวัยรุ่นที่เพิ่งมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งครั้งแรกหรือว่าจะเป็นวัยทำงานครับซึ่งโชคดีครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับเพราะฉะนั้นครับทุกคนครับก็เลยได้ออกมาใช้สิทธิ์ของตัวเองครับผม จากที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับเราก็มีเจ้าหน้าที่นะครับที่ทำการดูแลเขตเลือกตั้งของเรานะครับที่ได้ทำการเปิดหีบครับเปิดเขตไปเมื่อประมาณ แปดนาฬิกาที่ผ่านมาครับเรามีเจ้าหน้าที่ตำรวจครับที่คอยดูแลความเรียบร้อยนะครับผมซึ่งตอนนี้เราก็เห็น พี่ๆช่างภาพนะครับที่พยายามที่จะคอยเก็บภาพครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่านะครับคุณหญิงสุดารัตน์นะครับก็จะเดินทางมากับคุณจินนี่นะครับซึ่งเรียกได้ว่ามีแฟนคลับครับนี่ครับตอนนี้เดินมาแล้วนะครับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ครับมาในเสื้อสีขาวครับมากับคุณจินนี่นะครับที่ คิดว่าน่าจะเป็นกระเป๋าดีออครับผมซึ่งตอนนี้ครับก็คุณหญิงสุดารัตน์ได้ทำการทักทายนะครับนักข่าวผู้สื่อข่าวทุกท่านนะครับแล้วก็ทำการต่อแถวครับเพื่อที่จะมาใช้สิทธิ์ของตัวเองครับในมือของท่านก็มีบัตรประชาชนแล้วก็เสียงในฐานะของประชาชนคนหนึ่งครับที่จะออกมาใช้สิทธิ์ของตัวเองนะครับผมขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าเขตเลือกตั้งที่เราอยู่ณตอนนี้นะครับคือหน่วยของเลือกตั้งที่ สามสิบสาม ครับแขวงจอมพลนะครับผมซึ่งอยู่บริเวณที่จอดรถของธนาคารไทยพาณิชย์ครับสาขาลาดพร้าวซอยสิบนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับก็อาจจะเห็นได้ว่า เป็นการต่อคิวครับเพราะว่าใครมาก่อนก็ได้เลือกก่อนใครมาทีหลังก็ได้เลือกทีหลังครับเพราะฉะนั้นเราก็รอคิวครับที่จะเลือกตั้งกันไปครับผมซึ่งตอนนี้นะครับอากาศเรียกได้ว่าไม่อบอ้าวมากเพราะว่าตอนนี้ครับอยู่ที่เวลาประมาณ แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีครับผม ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะให้ทุกท่านดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ต้องขอย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าตอนนี้ครับเป็นเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีนะครับ อากาศไม่ร้อนมากครับแดดยังส่องไม่ถึงในส่วนของเขตที่ผมอยู่ณจุดนี้นะครับอยากจะเชิญชวนนะครับให้ทุกคนครับออกมาใช้สิทธิ์ของตัวเองครับซึ่งเดี๋ยวอีกสักพักนะครับเราอาจจะได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณหญิงสุดารัตน์นะครับผมเกี่ยวกับ ความคาดหวังในการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับผม ซึ่งตอนนี้เราเห็นคอมเมนต์จากทางบ้านเข้ามานะครับมีการถามว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามากี่โมงนะครับต้องขอเรียนว่า คุณพลเอกประยุทธ์นะครับจะไปทำการใช้สิทธิ์ของตัวเองนะครับในเขตอื่นนะครับผมไม่ใช่เขตตรงนี้นะครับ หากมีอะไรครับนักข่าวของ The Standard จะทำการอัปเดตให้ทุกท่านแล้วก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านทราบอยู่เสมอนะครับผม ตอนนี้คุณหญิงสุดารัตน์นะครับก็ยิ้มทักทายกับกล้องนะครับผม ยิ้มทักทายกับสื่อมวลชนที่มารอนะครับเพื่อที่เก็บภาพบรรยากาศครับ การที่ได้มาเลือกตั้งในวันนี้ครับผมซึ่งต้องขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าวันนี้วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมครับอยากให้ทุกท่านออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงของท่านนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ครับเอ่อเราเห็นนะครับก็มีผู้สูงอายุครับที่เดินทางมารอที่จะ ใช้สิทธิ์นะครับในการเลือกตั้งตั้งแต่เช้านะครับ ต้องเรียกได้ว่า อาจจะ ร้อนนิดนึงครับแม้ว่าจะไม่ร้อนมากแต่ก็ถือว่าอบอ้าวครับผมเพราะว่าบรรยากาศของประเทศไทยนะครับผมแดดค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็ระหว่างป้ายข้างทางนะครับจากที่ เอ่อเราเห็นอยู่นะครับก็จะมี หมายเลขครับของสสเขตนะครับผมแล้วก็หมายเลขของสสปาร์ตี้ลิสต์นะครับเพื่อกันความสับสนครับในการที่จะกาบัตรเลือกตั้งใช้สิทธิ์ใช้เสียงของท่านนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เห็น คุณจินนี่นะครับที่กำลังยืนรอให้กำลังใจครับคุณแม่ที่จะมาเข้าคิว ในการที่จะ ใช้สิทธิ์ใช้เสียงครับซึ่งเข้าใจว่าคุณจินนี่อาจจะเลือกล่วงหน้าไปแล้วหรือว่าไปเลือกที่เขตอื่นมาก่อนนะครับ สำหรับคุณจินนี่นะครับที่ได้เดินทางไปช่วยคุณหญิงสุดารัตน์หาเสียงนะครับก็เรียกได้ว่าช่วยเต็มที่ครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาจนถึงขั้นว่ามีแฟนคลับครับที่คอยมาติดตามแล้วก็คอยให้กำลังใจนะครับ ทั้งคุณหญิงสุดารัตน์แล้วก็คุณจินนี่นะครับซึ่งที่อยู่ข้างๆนะครับก็เป็นลูกชายครับของคุณหญิงสุดารัตน์นะครับที่ตามมาให้กำลังใจคุณแม่เช่นกันครับผม ซึ่งขณะนี้นะครับก็คุณหญิงนะครับใกล้ที่จะได้คิวในการที่จะ เลือกตั้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ทีก่อนไป ห้าสี่สามสองไปแล้วกู
ครับตอนนี้กล้องนะครับขออนุญาตแพนไปที่คุณหญิงสุดารัตน์นะครับที่เรากำลังเอ่อเรียกได้ว่าเข้าคิวครับในการใช้สิทธิ์ของตัวเองนะครับ ซึ่งจากภาพที่ทุกท่านเห็นตอนนี้ครับเป็นภาพที่สวยงามมากครับที่ประชาชนนะครับทุกช่วงวัยได้เดินทางออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับ มีหนำซ้ำครับยังมีการใส่หน้ากากอนามัยครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ครับจากที่มีข่าวในช่วงที่ผ่านมาก็เกิดการระบาดอีก สักประมาณหนึ่งครับผมเพราะฉะนั้นเป็นการดีมากๆครับที่นอกจากทุกท่านนะครับจะป้องกันสิทธิ์ของตัวเองโดยการมาเลือกตั้งครับยังป้องกันสุขภาพของตัวเองครับในการที่ใส่หน้ากากอนามัยเพื่อหลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่แออัดนะครับผม ตอนนี้ครับเราเห็นคุณพี่เจ้าหน้าที่นะครับให้ ให้บริการอย่างเต็มที่ครับในการให้ข้อมูลหรือว่าในการอำนวยความสะดวกนะครับผมในการที่จะช่วยให้การเลือกตั้งในวันนี้ครับผ่านไปได้ด้วยดีครับเรามีคุณพี่เจ้าหน้าที่ตำรวจครับที่คอยดูแลความเรียบร้อยนะครับ ซึ่งจากที่ตอนนี้นะครับจากที่หีบเปิดเมื่อเวลา แปดนาฬิกานะครับก็ผ่านมาแล้ว สี่สิบเจ็ด นาทีครับตอนนี้ แปดโมงสี่สิบเจ็ด นะครับเอาละครับคุณหญิงครับ คุณหญิงไปถึงครับตอนนี้ได้เวลาแล้วครับที่คุณหญิงจะใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเองนะครับ ตามหน้าที่ของประชาชนไทยหนึ่งคนนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่ฟังอยู่นะครับใครที่ อยากออกมาใช้สิทธิ์นะครับแล้วกลัวว่าจะมาตอนเที่ยงแล้วเอ๊ะเจ้าหน้าที่จะไม่อยู่หรือเปล่าเขาจะพักทานข้าวกันหรือเปล่าต้องบอกว่าเรามีการเปลี่ยนกะเวรกันนะครับในการที่จะเข้ามาอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนทุกท่านครับเพื่อที่จะได้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงของท่านให้เต็มที่ครับ และตอนนี้ครับคุณหญิงสุดารัตน์ครับ กำลังจะได้รับครับ ตัวบัตรเลือกตั้งนะครับ เรียบร้อยครับตอนนี้ ได้เวลาแล้วครับที่คุณหญิงจะใช้สิทธิ์ของตัวเองครับ ครับตอนนี้คุณหญิงนะครับอยู่หลังคุณพี่เจ้าหน้าที่นะครับผม ซึ่งต้องขอขอบคุณคุณพี่เป็นอย่างมากครับที่หลบให้ตากล้อง The Standard ของเรานะครับได้มีโอกาสเก็บภาพนะครับ ครับตอนนี้ขอย้ำอีกครั้งครับว่าตอนนี้เราอยู่ที่หน่วยเลือกตั้งเขตที่สามสิบสามครับแขวงจอมพลนะครับผมซึ่งเป็นบริเวณเต็นท์ที่จอดรถของธนาคารไทยพาณิชย์สาขาลาดพร้าวซอยสิบครับ อย่าลืมนะครับว่าเอ่อเราไม่สามารถที่จะใส่เสื้อโลโก้ของพรรคใดพรรคหนึ่งหรือว่าใส่เสื้อที่มีชื่อนะครับของพรรคการเมืองมาได้นะครับวันนี้ผิดกฎหมายนะครับอาจจะต้องขอเป็นการเตือนทุกท่านนะครับว่า นอกจากที่จะมาเคารพสิทธิ์เสียงของตัวเองนะครับอาจจะต้องเคารพในส่วนของกฎหมายการเลือกตั้งนะครับ รักใครชอบใครนะครับเก็บไว้ในใจแล้วไปกากันในคูหากันครับผม และภาพที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับคุณหญิงสุดารัตน์ทำการพับหนึ่งพับสองพับสามทบครับ คิดว่าอีกสักครู่คุณหญิงจะทำการหย่อนครับผม ออกมาแล้วครับคุณหญิงสุดารัตน์นะครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ นะครับตอนนี้อยู่กล่องเลือกตั้งนะครับ ด้านขวามือครับคุณหญิงโชว์ให้สื่อมวลชนดูครับว่าเรามาใช้สิทธิ์ของเราแล้วคุณหญิงมาใช้สิทธิ์ของเราแล้วเพราะฉะนั้นประชาชนทุกท่านประชาชนทางบ้านที่ฟังอยู่อย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์ของตัวเองนะครับ ครับผมหนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยครับผมตอนนี้คุณหญิงครับได้ใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งสสเป็นของตัวเองเรียบร้อยครับ แต่กี้เป็นใบที่หนึ่งนะครับอันนี้เป็นใบที่สองนะครับ โอเคครับ หลังจากนี้คุณหญิงสุดารัตน์ก็เป็นการสวัสดีกับสื่อมวลชนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราอาจจะได้มีการสัมภาษณ์กันนะครับว่าความรู้สึกของการเลือกตั้งในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ครับผม
ส่องเข้าคูหาไม่ผิด
ไม่ไม่ผิดครับผม
งงไปหมด อ้าวอ้าวอ้าวถอยให้ เหนื่อยกันไหมเนี่ย วันสุดท้ายแล้วเนาะ
คุณหญิงครับผมมาจาก The Standard นะครับอยากทราบความรู้สึกที่ได้มาเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับ
ค่ะ ก็ รู้สึกว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันแห่งความหวังนะคะ เพราะว่าดูประชาชนตื่นตัวมาก ก่อนมานี่ต้องขอโทษที่มาช้า เพราะว่าไปส่งลูกลง คะแนน ก็ ตั้งแต่ก่อนแปดโมง ก็ปรากฏว่าเข้าคิวยาวนะคะ นะคะ ในเขตบางเขนก็เข้าคิวยาวเลย ก็แสดงว่าประชาชนนั้นตื่นตัวนะคะ ก็เป็นวันวันแห่งความหวังค่ะ ที่เราจะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้มันดีขึ้นนะคะ แล้วก็ก็อยากจะเชิญชวนให้มาใช้สิทธิ์กันมากๆนะคะ มาร่วมเปลี่ยนประเทศไทยไปด้วยกันนะคะ
ครับผมหลังจากนี้มีความกังวลอะไรไหมครับหลังจากที่ผ่านพ้นวันนี้ไปแล้วครับผม
ก็กังวลการดำเนินการของของภาครัฐนะคะ ที่ดูแลการเลือกตั้งก็คือกกต.เพราะว่าวัน ที่เลือกตั้งล่วงหน้านั้นเนี่ย คนใช้สิทธิ์ประมาณสองล้านนะคะ ก็เกิดปัญหาค่อนข้างเยอะ ตอนนี้คนใช้สิทธิ์มากขึ้นนะคะ อาจจะถึงห้าสิบล้านคน ก็อยากจะ ทั้งให้กำลังใจกกต.และทั้งอยากจะขอให้กกต.เนี่ยได้ ทำหน้าที่อย่างดูแลการเลือกตั้งให้มันเที่ยงตรงนะคะ แล้วก็อย่าให้เกิดข้อผิดพลาดอย่างในวันเลือกตั้งล่วงหน้า ที่สำคัญที่สุดคือการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย ไปทุกที่อย่างเมื่อกี้ที่ไปรอลูกที่หน้าหน่วยอะค่ะ ก็มีคนมาบอกว่ามีการแจกเงิน มีการซื้อเสียงเดินเลยเซเว่นไปหน่อยนึง จะมีคน จดชื่ออะไรเงี้ยนะคะ เราก็แจ้งเจ้าหน้าที่ไปนะคะ จะไม่ให้จดชื่อเหมือนกับมีคนแบบดัก ดักบอกว่าให้เลยหน้าเซเว่นไป เราก็ลองขับรถไปดูก็มีคนกลุ่มคนมุงๆกันอยู่นะคะ แต่เราก็ ไม่แน่ใจว่าเขามุงกันทำอะไรนะคะ ก็อยากที่จะให้ กกต.ได้เข้มงวดนะคะในเรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงซึ่งเป็นการเลือกตั้งที่มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงมากไม่เว้นแม้แต่ในกรุงเทพนะคะเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากแล้วก็อยากฝากพี่น้องประชาชนว่าสิทธิเป็นของเรานะคะ เราเข้ามาให้เราแค่ จะพันสองพัน เขาอยู่ไปสี่ปีนะคะเขาก็ไปโกงกินแล้วเราสองพันเรากินได้กี่วันนะคะเขาไปโกงกันเป็นหมื่นหมื่นล้านก็อยากให้ทุกคนได้สั่งสอนนะคะนักการเมืองที่มาซื้อสิทธิ์นะคะของเรานะคะเพื่อที่จะให้ ประชาธิปไตยของเราเนี่ยมันไม่ได้ตกอยู่ภายใต้ อำนาจเงินหรืออำนาจรัฐนะคะ
วันนี้มั่นใจมากน้อยแค่ไหน
ก็มั่นใจค่ะมั่นใจมั่นใจว่าเราก็ทำเต็มที่แล้วนะคะแล้วก็สิ่งที่ เราทำก็เป็นความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่ต้องการที่จะทำให้ ประเทศไทยมันดี กว่านี้ เป็นความตั้งใจภารกิจสุดท้ายที่จะทำให้ประเทศไทยดีที่สุดก็ ก็ด้วยความ ความคิดของคนที่เป็นแม่นะคะก็ตั้งใจเต็มที่ค่ะทำเต็มกำลังแล้วค่ะ
หลังจากนี้เราจะไป รอลุ้นคะแนน
ค่ะก็จะไปที่พักค่ะก็เดี๋ยวตะเวนเนื่องจากที่บ้านมีหลายคนแต่ว่าอยู่กันคนละทะเบียนบ้านเดี๋ยวจะไปส่งคุณสามีนะคะที่คลองเตยแล้วก็ จากนั้นก็จะอาจจะไปทานข้าวกันแล้วก็กลับไปปักหลักที่พักค่ะนะคะ
หลังจากที่มีการปิดหีบแล้วจะมีการแถลงอะไรไหมครับ
ก็ปิดหีบแล้วก็คงจะแถลงขอบคุณแหละค่ะนะคะทุกคะแนนเสียงที่มอบให้นะคะก็จะมีการไปรวมตัวกันที่พรรคนะคะก็เชิญชวนไปรวมตัวกันที่พรรคนะคะ สำหรับสมาชิกแล้วก็สำหรับสื่อมวลชนนะคะก็มีความหวังค่ะมั่นใจว่าการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะเห็นคนไทยได้หวงแหนสิทธิของตัวเองได้หวงแหนอำนาจของตัวเองในวันนี้แล้วชื่นใจค่ะนะคะอยากให้ ประเทศไทยเนี่ยค่ะเราได้สามารถที่จะออกจากวิกฤตความขัดแย้งแล้วก็เดินหน้าประเทศไทยได้ทั้งหมดขึ้นอยู่กับปลายปากกาของประชาชนค่ะ
อยากขออยากเชิญชวนให้คนมาเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ
ค่ะ ก็ อยากจะเชิญชวนนะคะ คนไทยทั่วประเทศเลยนะคะวันนี้เป็นวันที่เรามีอำนาจเต็มเป็นวันที่เรามีสิทธิ์ขาดนะคะอยากจะใช้อำนาจนั้นเนี่ยนะคะให้เลือกนะคะ ให้มาเลือกตั้งกันให้มากๆนะคะมาเลือกตั้งกันให้เยอะที่สุดแล้วก็ใช้สิทธิ์ของเราเลือกอนาคตของเราเองนะคะไม่ว่าใครจะมาให้อะไรก็แล้วแต่ แต่ตอนกา บัตรเนี่ยอยากจะให้คิดถึงแล้วก็รักตัวเองให้มากที่สุดนะคะอยากจะเชิญชวนค่ะวันนี้เป็นวันที่ประชาชนมีอำนาจเต็มขอให้มาใช้สิทธิ์มาใช้อำนาจของประชาชนในการที่จะ สร้างประเทศไทยนะคะให้มันดีที่สุดค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ มากนะ คิวที่บางเขนก็ยาว
ไม่เป็นไรเลยครับ
พาลูกไปลงบางเขนก่อนไง
ครับ
เดี๋ยวจะต้องไปคลองเตยเดี๋ยวกลับมาบางเขนบ่ายไม่ทัน
ได้ครับ ครับตอนนี้ก็เป็นความรู้สึกหลังการเลือกตั้งนะครับของคุณหญิงสุดารัตน์นะครับผมก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอะไรนะครับผมจะอัปเดตให้กับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับทราบอยู่เสมอนะครับผมหลังจากนี้ครับผมขออนุญาตให้ทุกท่านนะครับเห็นบรรยากาศของการเลือกตั้งนะครับว่าเขตนี้นะครับมีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์มากน้อยแค่ไหนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปคุย ยังยังยัง
ครับซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้ครับเราน่าจะมีโอกาสนะครับ
ปล่อยบรรยากาศดีกว่าที่